So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยเก้าสิบเก้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้ก็คือ อัปเดตความคืบหน้าของไบร์ทวิน ในช่วงที่คนน้องต้องกักตัวค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะค่ะทุกคนตั้งแต่เจ้าคนน้องป่วยด้อมเราก็ค่อนข้างเงียบเหงากันมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ช่วงนี้โมเมนต์ของน้องๆจะเงียบเหงาไปแต่คิวงานของน้องๆก็คือปล่อยออกมากันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปพูดถึงงานของน้องๆกัน เรามาดูความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลของพวกเขากันสักหน่อยนะคะทุกคน ค่ะ ช่วงวันแรกๆที่คนน้องป่วย คนพี่ก็ได้ไปเตะบอลกับกลุ่มเพื่อนๆด้วยค่ะ คือนักบอลสุดหล่อไปเตะบอลในวันที่ตัวเองเป็นห่วงแฟนที่กำลังป่วย กำลังใจก็เลยค่อนข้างจะน้อย จนตัวเองต้องได้รับบาดเจ็บค่ะทุกคนแต่น้องก็คงจะเจ็บไม่มากหรอกค่ะ อาการของน้องคงจะดีขึ้นแล้ว ค่ะ พอเห็นคนพี่ไปเตะบอลกับเพื่อนๆ คนน้องที่ป่วยอยู่ก็คงรู้สึกเหงาๆ น้องก็เลยอัพรูปนี้ลงที่ Story ไอ จี เพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าตัวเองเหงามากๆ เออ ไม่รู้ว่าพอคนน้องอัพรูปลงเพื่อสื่อว่าเหงา เจ้าคนพี่เขาจะมีวิดีโอคอลไปหาคนน้องเพื่อให้น้องหายเหงาหรือเปล่านะ ค่ะ แล้วเจ้าคนพี่เขาก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี เพื่อโปรโมทงานของ All Cafe ที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ เดี๋ยวนะเสื้อตัวนี้มันคุ้นๆอยู่นะคะทุกคน อ๋อ เสื้อตัวนี้มันคือเสื้อตัวเดียวกันกับที่เจ้าคนน้องเคยใส่นี่คะคุณขา แหม คิดถึงเขาจนต้องใส่เสื้อที่เขาเคยใส่เพื่อมาถ่ายงานเลยเหรอจ๊ะพ่อ ก็ทำไงได้ล่ะเนาะ ก็ห่างกันยาวเลยนี่ตั้งแต่มิลานจนถึงตอนนี้ มันก็ต้องมีอะไรมาใช้แทนใจเวลาที่คิดถึงกันบ้างเลยเนาะลูกเนาะ ค่ะ พอคนพี่อัพโปรโมทงานลงที่ ไอ จี เจ้าคนน้องที่ป่วยอยู่ก็ได้มาส่องและมากดไลค์แปะหัวใจให้กับคนพี่เพื่อ support พี่ด้วยนะคะทุกคนโอ้ย ถึงแม้จะป่วยอยู่แต่ก็คอยเป็นกำลังใจให้ bro สุดที่รักอยู่ตลอดเลยนะลูกนะ ค่ะ แล้วคนพี่ก็ได้อัพสองรูปนี้ลงที่ ไอ จี เพื่อโปรโมทคอใหม่ของแบรนด์ตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจ้าคนน้องเขาก็ได้มากดไลค์แปะหัวใจให้กับคนพี่อีกด้วยจ้า โอ้ย การเจ็บป่วยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการ support กันและกันของคู่นี้เลยจริงๆ ก็เขารักเขาสนับสนุนกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนี่นา จริงไหมคะทุกคน ค่ะ เรามาพูดถึงงานที่น้องๆเป็นพรีเซนเตอร์กันอยู่บ้างดีกว่านะคะคืองาน Dutch Mill ของน้องๆที่ต้องถูกเลื่อนไปนั้นได้มีกำหนดวันจัดงานใหม่แล้วนะคะทุกคน นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนั่นเองค่ะ โอ้ย งานนี้เป็นงานเปิดซะด้วย ใครไปให้กำลังใจน้องได้ก็ไปกันเยอะๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ทางแบรนด์เนโกะกับแบรนด์ Hercules เขาก็ได้ผุดโปรเจกต์ใหม่ออกมาให้แฟนคลับได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยค่ะทุกคน ส่วนใครสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆผ่านทางเพจของทั้งสองแบรนด์ได้เลยนะคะ ค่ะ และในวันที่หนึ่งที่ผ่านมาสงสัยจะเป็นวันฤกษ์ดีแน่ๆเลยล่ะค่ะ เพราะแต่ละแบรนด์ที่น้องไบรท์เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ต่างก็ปล่อยงานปล่อยโปรโมชั่นกันออกมาแบบรัวๆกันเลยทีเดียว อย่างเช่น ออคาเฟ่ก็ได้ปล่อยตัวโฆษณาออกมาแล้ว คือในโฆษณาลูกชายฉันก็หล่อมาก คือพรีเซนเตอร์หล่อขนาดนี้ยอดขายจะต้องถล่มทลายอย่างแน่นอนว่าไหมคะทุกคน ค่ะ และอีกงานที่ปล่อยออกมาก็คืองานของสปาชานั่นเองค่ะทุกคน และอีกงานก็คืองานของเมอร์ซี่นั่นเองค่ะคุณขาค่ะ แล้วอีกงานก็คืองานของ Lazada กับ โปรเจกต์ เจ็ด นั่นเองค่ะทุกคน และอีกงานที่ปล่อยออกมาในวันเดียวกันก็คืองานของ Sin Fiber นั่นเองค่ะ ยังค่ะ ที่ไล่มาทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่พอนะคะ น้องไบรท์ของเรายังได้งานพรีเซนเตอร์ตัวใหม่มาเพิ่มอีกค่ะทุกคน และพรีเซนเตอร์ตัวใหม่นี้เขาก็เปิดตัวน้องของเราในวันที่หนึ่งด้วยเช่นกันค่ะทุกคน นั่นก็คืองานพรีเซนเตอร์ของเครื่องสำอางแบรนด์ Kiehl's นั่นเองค่ะ คุณค่ะ ตายตายตายลูกชายฉันฮอตจริงอะไรจริง งานพรีเซนเตอร์วิ่งเข้าหาแบบรัวๆกันเลยทีเดียว คือต้องขอแสดงความยินดีกับการได้เป็น Friend of Kiehl's คนล่าสุดด้วยนะครับ สุดหล่อของแม่ ขอให้ยอดขายถล่มทลายเลยนะครับ คนเก่ง ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ในวันที่หนึ่งที่ผ่านมา ทางแบรนด์ Burberry เขาก็ได้แชร์โพสต์นี้ของน้องไบรท์ของเราไปลงที่สตอรี่ ไอ จี ของเขาเองด้วยนะคะทุกคน แถมในเว็บของเขา เขาก็ลงทั้งรูปของน้องไบรท์และรูปของน้องวินเลยล่ะค่ะอ๋อ ฉันมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าลูกชายฉันจะได้บินไปต่างประเทศเร็วๆนี้แน่ๆค่ะ คุณขาค่ะ แล้วอีกงานหนึ่งที่ทางค่ายประกาศออกมาแล้ว และมีน้องทั้งคู่ของเราร่วมอยู่ด้วยนั่นก็คืองานคอนเสิร์ต Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสอง หรืองาน แอล โอ แอล นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งงานนี้ได้เลื่อนการจัดงานมานานมากๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะทุกคน แต่จะมีการเปิดจำหน่ายบัตรในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ค่ะ แล้วก็เพราะงานนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เป็นประเด็นกันอยู่ณตอนนี้ แล้วก็ทำให้ด้อมไบรท์วินของพวกเราถึงกับเฟลถึงกับนอยและเสียน้ำตากันอยู่ตอนนี้ คือหลังจากมีการประกาศผังที่นั่งของคอนนี้ออกมาว่าตรงโซนไหนเป็นของด้อมไหนกันบ้าง ด้วยความที่มันเป็นคอนรวมหลายคู่ มันก็เลยจะมีการล็อกโซนต่างๆของแต่ละด้อมเพื่อร่วมกันทำโปรเจกต์ให้กับศิลปินของตัวเอง แต่ผังที่นั่งที่ประกาศออกมา มันไม่มีโซนบ้านคู่ของไบรท์วินเลยค่ะทุกคน คือด้อมอื่นเขามีโซนบ้านคู่กัน แต่ด้อมเราไม่มี มีแค่เป็นโซนบ้านเดี่ยวของน้องทั้งคู่ คือของน้องไบรท์จะเป็นโซน เอส จี ส่วนของน้องวินจะเป็นโซน เอส เอฟ คือแฟนคลับที่เขารักน้องทั้งคู่ก็อยากมีโซนบ้านคู่ เพื่อจะได้ทำโปรเจกต์ให้กับน้องทั้งคู่เหมือนกับบ้านอื่นเขาบ้าง และบ้านไบรท์วิน Forever ที่เป็นตัวแทนบ้านคู่ของเรา เขาก็ได้พยายามวิ่งเต้นติดต่อทุกๆช่องทาง เพื่อที่จะหาวิธีที่ทำให้เราได้จองโซนใดโซนหนึ่ง เพื่อรวมกลุ่มกันทำโปรเจกต์ให้กับน้องทั้งคู่ แต่ด้วยความที่บ้านคู่ของเราไม่ได้รับการอนุมัติให้เป็นบ้าน Official จากทางค่ายมาตั้งแต่แรก การติดต่อการดีลงานต่างๆ มันก็เลยค่อนข้างยากลำบากมากๆค่ะทุกคน แต่ทางทีมบ้านคู่เขาก็ไม่ย่อท้อ เขายังพยายามช่วยกันอย่างเต็มที่เพื่อด้อมไบรท์วินของพวกเรา ซึ่งพอเขาไปติดต่อสื่อสารก็ได้ความว่าถ้าจะล็อกโซนก็ต้องไปติดต่อกับทางไทยทิกเก็ตเอง แต่การจะไปติดต่อกับทางไทยทิกเก็ตก็ต้องมียอดจำนวนคนที่จะไปคอนที่ชัดเจนเพื่อไปยื่นกับเขา ทางบ้านคู่เขาก็เลยได้เปิดให้มีการลงชื่อใน Google Form เพื่อที่จะได้รู้จำนวนคนที่จะไปที่แน่นอน คือพอเปิดให้ลงแบบฟอร์มและปรากฏว่าจำนวนคนลงก็ค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วทางบ้านเขาก็ประกาศปิดฟอร์มไปเพราะจำนวนคนลงเยอะมากจนล้น แต่พอทางบ้านเขาได้รายชื่อเพื่อไปยื่นล็อกโซนเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างนั้นทางบ้านเบสของน้องไบรท์กับน้องวินเขาก็ได้ร่วมมือกันวิ่งเต้นเรื่องนี้กับทางค่ายด้วยเช่นกัน แล้วทางค่ายก็เลยอนุมัติให้ทางบ้านเบสร่วมกันจัดการเรื่องนี้ ทางบ้านเบสทั้งสองบ้านก็เลยติดต่อล็อกโซนเรียบร้อยแล้ว มาประกาศบอกแฟนคลับผ่านทาง twitter เพื่อแจ้งวันกรอกแบบฟอร์มตามนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็มีดราม่าเกิดขึ้นมากมาย จากหลายๆด้อมว่าบ้านเบสทำเกินไป ว่าล็อกเยอะขนาดนี้คอนรวมหรือคอนคู่กันแน่ แล้วพอทางบ้านเบสทั้งสองบ้านประกาศวันกรอกฟอร์มออกมาแบบนี้ ทางบ้านคู่ก็เลยออกมาประกาศขอยุติการล็อกโซนที่ได้เปิดให้ลงฟอร์มไปก่อนหน้านี้ค่ะทุกคน คือรู้ว่าที่ทุกๆบ้านทำกันก็เพราะหวังดีและต้องการช่วยเหลือด้อมไบรท์วินของเราแหละค่ะ แต่ความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าทางค่ายไม่ปล่อยให้มีการล็อกโซนกันตั้งแต่แรก และถ้าทางค่ายยอมให้บ้านคู่ของเราได้เป็น official ทุกอย่างมันก็คงจะไม่วุ่นวายขนาดนี้ เพราะทางบ้านคู่จะได้ดำเนินการต่างๆแค่บ้านเดียว มันจะได้ไม่ทับซ้อนกันจนวุ่นวายแบบนี้ค่ะทุกคน คือตอนนี้เห็นใจและสงสารบ้านคู่ของเรามากๆ เหมือนกับทุกๆอย่างที่เขาพยายามทำมามันสูญเปล่าไปหมดเลย แล้วมันก็ทำให้เพื่อนร่วมด้อมทุกคนนอยและน้อยใจที่ทำไมพอเป็นด้อมไบรท์วินทุกอย่างมันดูยากไปหมดเลยจริงๆ คือมันรู้สึกเหมือนเป็นการอยู่แบบไม่มีตัวตนอ่ะทุกคน คือเหมือนเป็นคนที่ไม่สำคัญอะไรเลย ทั้งๆที่พลังของด้อมเรามันมหาศาลมากๆเลยนะคะ คือสังเกตได้จากการหวีดกันในแต่ละครั้งที่มีโมเมนต์จนขึ้นเทรนด์ทวิตอยู่บ่อยๆ คือตอนนี้พี่ชมอยากกอดทุกๆคนในด้อมของเรามากๆเลยล่ะค่ะ ที่เดินด้วยกันมาไกลขนาดนี้ทั้งๆที่ทุกอย่างมันดูยากไปหมดมาตลอด โมเมนต์ด้อมเราก็แห้งแล้งยิ่งกว่าทะเลทราย แถมผู้ใหญ่เขาก็ยังมองว่าพวกเราเป็นแค่แฟนคลับกลุ่มเล็กๆเท่านั้น เลยไม่มีคำว่า Official ให้เราสักที คือจริงๆมันก็น้อยใจและท้อนะคะ แต่พอมานึกถึงอีกทีก็ทำให้นึกขึ้นได้ว่า ถึงคนอื่นจะไม่เห็นว่าพวกเรามีตัวตน ไม่เห็นว่าเราสำคัญ แต่น้องทั้งสองคนรับรู้ได้ตลอดว่ามีพวกเราอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่งั้นน้องๆก็คงจะไม่ตั้งชื่อด้อมให้กับเราแน่ๆ คือที่เคยพูดว่าที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะความรักที่มีต่อน้องทั้งคู่และรักเพื่อนร่วมด้อมมันไม่เกินจริงเลยค่ะทุกคน คือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันเลยยิ่งทำให้พวกเราชาวด้อมรักกันมากขึ้นไปอีกค่ะ แล้ววันนี้เพื่อนๆในด้อมก็พากันสร้างแฮชแท็กอยู่ตรงไหนก็เป็นชาวไบรท์วินขึ้นมาค่ะ แล้วก็ได้เปิด space พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้บน twitter แต่เสียดายที่ช่วงนั้นพี่ชมติดงานเลยไม่ได้เข้าไปฟังว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง แต่ที่สำคัญการเปิด space ในครั้งนี้ มีแม่อีทเข้ามาร่วมฟังด้วยนะคะทุกค น แบบนี้เชื่อเถอะค่ะ ว่าเรื่องต่างๆทั้งแม่อีทและน้องทั้งคู่จะต้องรับรู้ถึงความรู้สึกของพวกเราชาวด้อมแน่ๆ แต่ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ไหม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะทุกคนค่ะ ส่วนเรื่องการจองบัตรคอน แอล โอ แอล ใครที่ต้องการจองกับทางบ้านเบส ก็สามารถไปกรอกแบบฟอร์มได้ในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ ทาง Twitter ของบ้านเบสทั้งสองบ้านเลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะกดบัตรเองแล้วเอาโซนไหนก็ได้ที่เราเลือกเองนั้น ก็สามารถกดกับไทยทิเก็ตเมเจอร์ได้ในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้เลยนะคะ เอาที่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้น้องวินเงียบมากก็จริง แต่อาการของน้องคงจะดีขึ้นและใกล้หายแล้วล่ะค่ะทุกคนเราเมื่อวานมีแฟนคลับเจอน้องมิกก็เลยถามถึงน้องวิน น้องมิกบอกว่าพี่วินสบายดี
น้องมิกแล้วพี่วินเป็นไงบ้างคะ
สบายดี
สบายดีนะ ไม่เห็นหน้าเลยบอกพี่วิน
ค่ะ งั้นก็แสดงว่าอีกไม่กี่วันน้องวินก็น่าจะหายและกลับมาทำงานให้พวกเราได้เห็นหน้าแล้วล่ะค่ะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตงานของน้องๆและมาอัปเดตความคืบหน้าต่างๆให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกพี่ชมจะแวะมารายงานให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ